ให้เวลากูหายใจเลย นอนได้นิดเดียวเลย เร็วปะ
กูก็ตาม
ได้นิดเดียว
วาย วาย
ขาเหรอไม่รู้เหมือนกันไปค่ะเดินเร็วๆค่ะ
วายมากเลยอ่ะ เออ
นี่พี่ตองนะคะ เดินตามพี่ตองอยู่ค่ะ
เดินคนเดียวค่ะ
คนเหงานะคะพี่ตองสายเหงา
คุยโทรศัพท์ก็ได้
คุยกับใครคุยกับอากาศ
คุยกับตัวเอง
อุ้ย
อุ๊ย ใคร พี่จิ๋ว ใช่ใช่พี่จิ๋ว
เร็วๆมีใครอยากถามอะไรไหมเดี๋ยวคุณเนสจะอยู่อีกไม่นานแล้วนะ
จริงวันเนี้ย
คุณเนส คุณเนสเขาต้องไปทำธุระต่อ
ไปทำธุระแต่ว่าอยากมาเจอ
ก่อน ใช่ปะ
ใช่
เหมือนมาเดทกับโอปป้าเลย ความสูงกำลังได้เนาะ
ใช่ ในความเตี้ยกำลังได้ ในความเตี้ยกำลังได้
Hey there
คุณเชอเป็นไงปรับอากาศทันยัง
ฮะ
อยู่เกาหลีแล้วมาอยู่เนี่ย
ร้อน ร้อนมาก
ต้องสัก
แต่ก็ใส่แขนยาวนะ แต่ก็ร้อน
กันแดด
หูจะบอกว่าวันแรกที่แลนด์ลงมา โอ้โห
เกือบตาย
เดินเดินออกมาจากสนามบินนี่คือแบบ
เกือบตาย
จะโดนย่างอะ ไม่ไหว ตกลงคุณเนใจอ่อนยัง
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรอะไม่แน่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ มันเป็นไปทางไหนเราไม่รู้ มันไปไหนยังไงเราไม่รู้
งงมากเลยนะคะ สงสารพี่ตองมากเลย
จังหวะการหลบแม่ จังหวะการหลบตลกอ่ะพี่ตองเมื่อกี้ โอหน้าประตูหรือเปล่า
ตกใจ เร็วๆไม่มีใครถามอะไรจริงหรอช่วงถามตอบเลยเนี่ย
เปล่าไม่ใช่
เน็ตไม่ดี
เดี๋ยว ไม่ใช่เออเดี๋ยวต้องถามในนั้นหรือเปล่า
นี่ก็มีเห็นคนแบบมาคอมเมนต์ได้นะ
แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เราไปดูนะ
มีแต่คนบอกคุณเชอเจ้าชู้คุณเนทจะไหวเหรอ ไม่จริงอ่ะไม่ได้เจ้าชู้ซะหน่อย
ไม่เป็นไรคุณเนก็เจ้าชู้เหมือนกันพอๆกัน
<laughs> สรุปว่านิสัยเหมือนกันก็เลยอยู่ด้วยกันได้
เออก็เลยอยู่ด้วยกันได้ มีทวิตดีกัน
ขอพี่เนทได้ไหมไม่ได้
ไม่เราไม่ให้เป็นของใครทั้งนั้นเราจะเป็นของกันและกัน
ใช่เราจะไม่ยกให้ใคร
ใช่เราจะไม่ยกให้ใคร เราจะเป็นของกันและกัน เป็นของกันและกัน
เบอร์นั้นแล้วไง สรุปเป็นแฟนกันยัง
ไม่บอก
เมื่อกี้ยังบอกเลยว่าเป็นแล้ว
ไม่บอก หมูไม่บุ๋งไง
ยัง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 
ไม่ใจเย็นใจเย็นที่พี่ตองเองฮัลโหล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ฉันเอง กะไม่ให้หายใจหายคอกันเลยเนอะถ้าจะอะไรกันเบอร์เนี้ย
โอ้โห ดองลายเยอะมากเลย
ฮะ อะไรนะ
อะอะไรนะ
บอกดองลายเยอะมากเลยวะเนี่ย
ของใคร
คุณเนท
อุ้ย แต่ว่าเวลาคุณเชอร์พิมพ์มาคุณเนก็ตอบรถดีเลยนะ
เออใช่คุณเนทตอบเร็วมาก
ไม่เคยค้างเลยของคุณเชอร์ อุจิไปจุจิไปได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ไม่เห็นใครเลย
ตอนที่คอนนำเนี่ยคุณเนทรู้สึกยังไงคะ
โอ้โห
ช็อก
มาเดี๋ยวพาข้ามถนนเนาะ
ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวนะให้พวกเราข้ามถนนแป๊บนึง
ตอนเห็นคุณเชอแวบแรก รู้สึกไงคะ
หมายถึงเห็นแวบแรกตอนเจอกันพบครั้งแรกหรือว่าตอนคอน
ไม่ตอนคอนเสิร์ตน้ำเนท
คือ ไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกมันมันมันสตันอ่ะมัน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  พูดไม่ออกอ่ะ ก็เห็นอย่างก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะคือมันไปหมดอ่ะ มันไปหมดอ่ะไม่รู้อ่ะมันไปหมดแล้วอ่ะสติสตังค์ ก็คุณเชอแกล้งอ่ะ
คุณเนทชอบบอกว่า ดีนะโผล่มาตอนร้องจบแล้วถ้าแบบโผล่มาตอนยังร้องไม่จบเนี่ยตายร้องต่อไม่ได้แน่นอน
เออจริง ก็ดูสุดไปทั้งตัวเลย
ลงไปนั่งกับพื้นเลยอ่ะ ชอบ
ตอนนี้เราเดินอยู่ที่อ่าอ่าทงแดมุน
ใช่ค่ะเดินอยู่โทนแดมูนตอนนี้เรา ช้อปปิ้งกันอยู่
เขาไปเงินอยู่
ใช่
คนดูปวดหัวแน่นอน
แน่นอน แล้วตอนคุณเชอให้ดอกไม้น้ำคุณเนทรู้สึกยังไง
เอออยากรู้อยากรู้
รู้สึกหวิวหวิว
ทำไมฮะ
ว่าแบบ อ้าว ไม่ใช่ของเรานี่หว่าอะไร
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย อะไรอย่างนั้นแหละก็เลยแบบ แต่รู้ว่าคุณเชอไม่แต่ถึงคุณเชอไม่มีอะไรให้คุณเชอมาแล้วก็โอเคแล้วอ่ะ
อ๋อน่ารัก
จริง
แล้วแล้วตอนที่รู้ว่าได้ตอนที่เห็นว่าเป็นพวงมาลัยเรารู้สึกไง
รู้สึกดีใจยิ่งกว่า
<laughs> ทำไมฮะ
ได้รับ ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับการเคารพ แกเหรอ
เป็นแม่ทูนหัว
เปล่า
เราบอกแฟนคลับไปว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะมีธูปเทียนมาด้วย
เดี๋ยวคุณเชอ
เอามาไหว้
เอา
ไหว้แม่
เดี๋ยว
บูชา มาบูชา
เอาบูชา
แซวเล่นแซวเล่นไม่มีไม่มีไม่มี
เอาขึ้นหิ้งไปเลยไหม
เอาขึ้นหิ้งเลย หิ้งนะไม่ใช่คานหิ้ง บ้าอยู่กับเชอจะขึ้นคานได้ไง
ถ้าคุณเอจะขึ้นเออจะขึ้นคานได้ไง
ตลก
เป็น Live ที่สมบุกสมบันอะ
ใช่เดินไป Live ไปนะคะสงสารคนดูมากเลยอะต้องมีความปวดหัวแน่นอน
แต่เราจะนิ่งก็แหละ
สงสารฉันด้วยเถอะฉันก็มีความอดทนเหมือนกัน
น่าจะมีไม้เซลฟี่เนาะเดินถือไม้เซลฟี่ไป
จริง จริงๆคุณเอมี่ GoPro คุณเอน่าจะเอามาถ่ายนะ
เนาะ
เอาไว้ตอนที่เราไปเที่ยวด้วยกันดีกว่า
ได้
ถ่ายเก็บเป็นคอลเลคชัน
อย่า
ไปเที่ยวด้วยกันไหมเหรอคะ
อะไรนะคะ
เคลียร์คิวให้ได้ก่อนไหมคะที่ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
นั่นสิค่ะ
เรา plan ไว้ก่อนเวลาครูสอนใช่
เออ พูดไว้ก่อน
plan plan ไว้ตั้งเป็นความฝันไว้มันจะเป็นจริง
ใช่
พูด ไปก็เท่านั้นแหละต้องแบบจองตั๋วเลยเว้ย
เออ ปีหน้าว่ากันอ่ะ
เออ
เก็บตังค์ก่อนเนาะคุณเชอ
ไปฮันนีมูนเหรอคะ
ครับ ป้า ไม่ได้ฮันนีมูนซะหน่อย ไม่มีใครคุยกับเราอีกแล้วอ่ะ เหงาอีกแล้วอ่ะ
อยู่ในนี้ดีกว่า
นี่คุณเนท
เดี๋ยวจะไปจะไปบ้างนะเดี๋ยวจะอยู่ในแท็กละ
คุณเนทจะไปส่องแท็กแล้วนะคะ รอแป๊บ
ใครนินทาอะไรไว้นะ ดูดิ search จนมันขึ้นระดับหนึ่งอ่ะ ที่ที่พ่อยก็ส่องทุกวัน ดูดิ
ไหนมีใครว่าอะไรไหม
เดี๋ยวค่อยตามเก็บ moment
ฮะ ตามเก็บ moment เหรอ
อุ๊ย น่ากลัวว่ะ โอ้ยเหมือนไปเที่ยวด้วยกันเลย สมมตินี่อยู่เกาหลี
ไม่ได้เขาดาวด้วยกันจะคิดถึงกันไหม จะเขาดาวหรือไม่เขาดาวด้วยกัน หรือจะยังไงก็คิดถึงกันตลอดแหละ
ใช่ ใช่ ยิ่งอยู่ห่างๆอ่ะมันจะได้รู้ว่าแบบ เออคิดถึง
อืม เวลาเจอกันมันจะได้มีค่า
โอ้โอ้
อยากจะเดินสิ่งเข้าไปใน
แล้วจะไปทุ่งอะไรนะ ทุ่งอะไรนะที่เกาหลีทุ่งอะไรนะ
ฮะ
ทุ่งอะไรนะอีสีดอกไม้สีแดงอ่ะ ดอกไม้สีแดงเขาเรียกว่าอะไรอะไรนะเลสอะไรนะ
ได้เบอร์เบดเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเบลเบน ก็มา ห้าปีดปีดปีด
คุณเชอร์เต้นเก่งเดี๋ยวคุณเชอร์ต้องสอนคุณเนเต้นนะ
ได้สอนได้ทุกอย่างเลย
อี อี คุณเชอร์สอนเนทเต้นแบบดีๆเดี๋ยวคุณเนทสอนคุณเชอร์เต้นหมอลำ
โอ้
สอนร้องเพลงสิสอนร้องเพลงหมอลำ
หมอลำนี่จริงๆไม่ต้องนะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็เต้นเต้นลูกทุ่งมา
เออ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 
สอนสอนร้องเพลงสิร้องเพลงแบบคุณเนสอ่ะ
ร้องเพลงแบบไหนร้องเพลงหมอลำ
หมอลำเหรอ เอาให้หมอลำอุ้ยชิบโตย ชิบปะโตยชิบปะโตย
ชิบะเต๋ยอ๋อเป็นศัพท์ใหม่นะคะ
ชิบปะโตยไง
ลงคลิปเต้นเยอะๆอยากด
เอาคลิปเต้นเยอะๆอยากดูใช่เนี่ยก็อยากดูเหมือนกัน
ู Where are you going? I'm going to some more
เออ
<laughs> Some more.
วันนั้นลงคลิปทีทีไปคุณเนทถึงขั้นไลน์มาหา คุณเนทไลน์มาหา
เออ น่ารักอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่จริงๆก็บอกไปแล้วว่า
จ้ะ
น่ารัก น่ารักก็รักสิ
คุณแม่ค่ะช่วยลูกด้วยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
น่ารักแล้ว
อะไรวะ
ฉันว่าควรต้องมานั่งแบบนั่งแคปหน้าจอนั่งนั่งจ้องพวกเราแน่ๆไม่ได้แบบไม่ได้มานั่งคุยอ่ะ เพราะไม่มีใครมาคุยด้วยเลยงงมาก
จริง ไม่มีใครคุยเลย
เหงามากอ่ะไม่มีใครคุยด้วยเลย
ให้เราคุยไม่เป็นไรให้เราคุยกันเองก็ได้
อย่าลืมดอกไม้กับแหวนนะคะ ใจเย็นเด้อ
ใจเย็นเด้อ เราตามหาพิมมี่กัน
ค่ะพิมมี่จะอยู่ที่ไหนเราจะไปดูกัน Beautiful girls
All over the world
ดอกไม้ I could be chased but my time would be wasted. They
They got nothing on you baby.
baby nothing on you baby. <laughs>
They gonna say hi
Hi
and I say hey.
Hello
<laughs>
<laughs> Hello
Worry about what
About what they say 'cause they got nothing
you baby.
not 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 nothing on you babe. <laughs>
Nothing on you baby. Yeah I know you ไม่เอาอาย
ฉันรู้ว่าเธอรับได้
อายอ่ะ
เห็นอยู่
อุ๊ย อุ๊ย
อ๋อพอแล้วซาร่าโอเคโอเค
ลูกบ้านมึนไหมคะ
แต่ก็ยังอยู่กัน
แต่ก็ยังอยู่กันเนาะเออก็ดีอ่ะน่ารัก
ขอบคุณนะคะ อาจจะเป็นแผ่นดินไหวสักนิดนึง
ใช่ ถ้ามีถ้ามีแบบว่าไม้เซลฟี่อาจจะดีกว่านี้ อันนี้ไม่มีมุมเสยไปก่อนละกันเมื่อย
มานี่มาเดี๋ยวถือให้
เนเครื่องสำอางเซลล์
โอ้โห
เฮ้ย
เซลล์อะไรขนาดนี้อ่ะ
คุณเชอร์ ให้พี่มี่มาเจอนี่ได้ไหมขอดูของกันได้ปะ
บ้าเขาอยู่ซาร่ากันนะ
เฮ้ย
คุณเนจะช้อปปิ้งละค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่ามันเซลล์พอดีไงจะได้ดูแป้งมินิลันเพชร
ฮะ
มินิลันเพชร
<laughs> ตั้งแต่สมการรอคอยแล้วนะ
อ่ะเหรอ เอาไงอ่ะเออไปหาเขาก่อนก็ได้ค่อยมา
เฮ้ย
รักไปสวัสดี
น่าสนใจมากเลยค่ะคุณขา
ใช่ไหม
อุ๊ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณตอง
สงสารคุณตองมาก
ผมทรงอะไรคะ
ฮะ
ผมทรงอะไร
มีก้อนขี้อยู่นี่หรอ
ทรงนี้อย่าให้เห็นอีกนะ
แค่นี้ฉันยังรู้สึกเจ็บ
คุณคุณตองคุณตอง ไปเติมคนหน่อย
เออไม่ไหวไม่ใช่ตอนเนี้ยพี่ดายเขาจะโกนผมเขา
นั่นจริงๆนะหนูว่าพี่ไถหัวเหอะ
ไม่ตายแล้วพี่พี่เองเหรอ
เฮ้ยเขาเคยไถ
จริงไถเหอะ
ต้องเคยไถ
จริงวะไม่หมายถึงไปไถทั้งหัวเลยอะ
เออ
เชอรี
ไถหน้าไปด้วย
ฮัลโหล
ไถหน้าไปด้วย
ไหนหน้าด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยอยากนั่ง
ฮะ
แค่นี้ฉันยังเจ็บไม่พออีกใช่ไหม
เจเจพอละ
โอเอ
จะทำร้ายจิตใจฉันไปถึงไหน
ยังไม่คงไม่มีใครมาคุยกับเราอยู่ดีเหรอ
เอาดู
เขาดูเฉยๆเหรอ
ใช่เฮ้ยทำไมมันเซลล์เยอะอย่างเงี้ยเราไม่ควรผ่านอะไรที่มัน sale sale น่ะ
เราควรแบบเดินแล้วก็ตรงเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปอะ
ไม่ได้ออกไปนะแบบต้องควรเข้าไปดู
เฮ้ยเงียบมากเลยอะ
อืม
แคปหน้าจออยู่
อืม
ขอดูมือเธอหน่อย นี่ไงมือฉัน
นี่ไงมือเรา
คนที่สามารถ
บอกใช่พุ่งเข้าไปเลยค่ะ
<laughs> ขอตั้งหน่อย
<laughs> แล้วก็จะหมดตัว เขาตั้งไหน
แม่โกหูจะสิบแน่
ไปดักนู้นไปทางนู้นไปดักทางนู้น
เฮ้ย ไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะเหงามาก
เนี่ยอยู่บนไหนนี่นะเขาเห็นไหม
เขาเดินหนีเราอ่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นมาหาเขาเดินลงไปแล้วอ่ะ เราจะไปเจอพี่ปุ๊ก
ครับ ยิ้มน่ารักมากทั้งคู่ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม โอ้ยเน้นยิ้มไม่รักเขาคุณเชอหรอกคุณเชอยิ้มทีนะ
ทำไมฮะ
ตะมุตะมิ
ตามมือตามนี้
เฮ้ยพี่มี่
เจอคนพิมพ์ไม่แล้ว
พี่มี่
ฮัลโหล
ไหนของอ่ะมารับของ
พี่มารับของไปดีเอาวะ
แล้วก็เอาตังมา
อะไรนะ
แล้วก็จะเอาตังให้
มีพี่เนทแล้วยังเหงาอีกเหรอพี่เชอ ใครบอกว่าเหงา ไม่มี
คุณเชอบ่นเหงาเหรอ
ไม่นะ
ไหน
บ่นเหงาตอนไหน
เออ
เออ อยู่กับเธอแล้วไม่บ่นเหงาหรอกใช่
คุยกันตลอด
คุณเนทสูงกว่าแล้ว
โคตรหลอกลวงเลยดูดิ
<laughs> โอ้โห เหงาเหงา คู่เขาแล้วค่ะดูค่ะ
ว้าว
เนื้องอกได้เจอเพื่อนกันแล้วค่ะเขาไม่เหงาแล้วค่ะ
เนื้องอก
ฉันเห็นป้ายลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เนี่ยแบรนด์เนี้ย ดี
เนาะ
เสื้อผ้ามันดี
สวยอ่ะ
แบบสำหรับออกงาน
เออสวยอ่ะ ตอนนี้ไม่ไหวอ่ะอ้วนใส่ชุดอะไรไม่ได้เลย
เราต้องไปออกกำลังกายกันแล้วมั้งเพราะเรามีแต่กิน่อ่ะ
ใช เราต้อง
เดี๋ยวคุณเอสคุณเอสจะพาคุณเชอไปเต้นแอโรบิกที่จตุจักร
ไป เราควรไปออกกำลังกายกันได้แล้วเราต้องหยุดชวนกันมากินแล้วเราก็หยุดชวนกันไปออกกำลังกายสักที
ใช่ ใช่แต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันไม่มีเลยนะ
ไม่มีเรื่องออกกำลังกายเลยนะมีแต่เรื่องกิน
มีเรื่องกินนะ เราจะไปเจอพี่ปุ๊กลุกเชอรู้จักใช่ไหม
ดีค่ะ
พี่ปุ๊กสวัสดีค่ะ
ไปไหนมา
ดีค่ะ
อดีตไปไหนกันมา ทำอะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะ
อยากให้น่ารักกันอย่างนี้ไปนานๆได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้เลยเลยพี่หาซื้อแจ็คเก็ตหนังอยู่อ่ะ
Love you
แนะนำแนะนำปุ๊กลุกสิ
ตอง
สวัสดีค่ะอันนี้พี่ปุ๊กลุกค่ะ
ร้าน
นี่เดินไปไลฟ์ไปอะค่ะ
ทีมนึกดีว่าอย่างนี้ร้านไหน
ใช่ค่ะ
เหมือนแผ่นดินไหวเลยอ่ะ
ทำไม
<laughs> เพราะ
ไม่
อะ
ว่าเดินไปแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
เขาบอกเดินไปไลฟ์ไป
ปุ๊กลุกตอนนี้เขากำลังจิ้นอยู่แล้วแบบกระแส
เอาเหรอ
<laughs>
เป็นคู่จิ้นเลย
เขาจิ้นกันอยู่
เขาจริงอันนี้เขา
เป็นแฟนกันเหรอ
โอ๊ย
น้องเป็นแฟนกันเหรอ
พี่ปุ๊ก
คำแรกมาก็สตันเลยค่ะ
ตอบเร็วตอบคำถามพี่ปุ๊กเร็ว
นู่นถามคนนู้น
ปุ๊กดูขนเฟิร์นดีกว่ามั้ง
<laughs> ถามคนนี้ถามคนนี้
มีแฟนแล้วก็จีบไม่ได้อะดิ
โอ้ย
พี่เปาพี่ปุ๊กจะจีบหนู
ไปของย่าง
อุ้ย
ของย่าง
อุ้ย
แล้ว
หลัง
นี่เรา
บ้านพี่ก็โดนโดนเผา
เรา เรามาฝากแฮชแท็กนี่ฝากแฮชแท็กพิมมี่ปุ๊กลุก
บ้านหนูบ้านหนูจะไม่ถูกเผานะคะ
ไม่เผาโอ๊ย
แป๊บนึงคือเดี๋ยวอะไรกันกันเลย
เอ้าหายไปยังไง
อ้าวนี่เดินไปไหนกันเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรหรอพี่ปุ๊ก
โอ้พี่ไม่ได้เลยเลยอ่ะ
เพราะอะไรเพราะมันเซลล์เยอะก็เลย
พี่ตาลายหมดเลยแล้ว
กลัวไปแล้วไม่เจอดิ ร้านแบบ
ยัง Live ต่อไป
พิเศษ
แต่ไม่มีใครมาคุยกับคุณเชอเลยคุณเชอเหงา
ไม่มีใครเอา มีแต่ เอฟ แฟนกันถามที่เป็นแฟนกันด้วยเหรอ
ต้องให้คุณเนทมาคุยเป็นเพื่อน
ใครเป็นแฟนกัน ถามแฟนก็ปุ๊บเลย
จะไปกี่โมงเนเจเดินไปเอา
นี่ไง
เอาอะไรลูกซื้ออะไร
คืออะไร
เอ็มเอ็มซื้ออะไร
คืออะไร
แป้งกล่อง
อ๋อไม่เอาก็เดินไปด้วยกันไม่กดดันไปพี่ปูเดินไปไหนก็เดินตาม
ไม่เดี๋ยวจะแยกเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเอาของ
ช็อปแหลกใช่เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเซลล์
ซาร่าแถวยาวแบบ
มีหน้าล่ะ
จริงว่า
เป็นสองเมตรอะ
โห
มีหน้าล่ะ
คือถ้าจะเอานะแบบให้คนไปต่อแถวรอไว้ก่อนถ้าจะเอาแน่ๆเพราะคนแบบเยอะ
โอ้ยไม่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 
ท็อปช็อปก็ลด
ตอบคำถามพี่ปุ๊กด้วย
นี่มันดอกมาตายไปแล้วตกลง
อุ้ย
ได้ไปแล้ว
แรง
คุณเนทตอบคำถามพี่ปุ๊กด้วย
แต่ว่าอะไร ไม่ตอบหรอก
คุณเนทบอกว่าไม่ตอบหรอก
เมื่อกี้พี่ปุ๊กค่ะ
พี่ปุ๊กปีใหม่ไปไหนเนี่ย
เขาใหญ่
นี่เปลี่ยนเรื่องคุณเนทเขาเปลี่ยนเรื่อง
ไปเขาใหญ่ไปเจอกันเขาใหญ่
เขาจะไปเจอกันเขาใหญ่ไงเนทไม่ได้ไปไง
เนทไม่มา
แล้วกับขอนแก่นนะดิ
เอ็มไปไหนกับขอนแก่นเหรอ
ซื้อเอาปลาร้าบองมาฝากพี่หน่อยดิ
จริงไหมเนี่ย
พี่ชอบกินมากเลยอ่ะ
ชอบมาก ชอบคนชอบ
โอ้ยอร่อยมากเลยนะเดี๋ยวนี้เอามาฝาก โอเค ถ้าเกิดเราไม่เจอพี่ปลาร้าก็เน่าอ่ะดิ
ลองไปดูร้านนู้นจะว่ามีป่ะ อาจจะอาจจะเก็ตมีถ้าไม่ได้ก็สั่ง
ตลกอะ ในร้านเสื้อผ้าที่แบบแบรนด์
เออและขับไปละ
แปล เราจะไปแบบนี้ที่เขาใหญ่กินปลาร้าเลยปะ
ไม่ไหว
กิน
เดี๋ยวนี้มา
ชอบ
เออนี่ไงก็บอกแล้วให้มาโน
แต่นี้สวย
ของชอบ
ว่าเขาใหญ่หนาวมาก
ชอบคนเอาปลาร้ามาให้หรือชอบปลาร้า
ใช่ก็ให้มาโนใส่ชุดเซอร์ไง
ถ้าถ้าถ้าคุณเนทเป็นคนเอาปลาร้ามาให้ก็จะชอบคนให้
ใครได้ยินมีคนหูไวได้ยิน
ทำไม
ถ่ายระเบิดร้านไหนดีมีแนะนำนี้
ร้านไหนอะเราเดินแล้ว
นี่ยืดสุดเลยนะยืดแบบ
ยืนสุดอะ
ร้านไหนร้านนู้นมา
ไม่
ไปร้านนู้น เอชเอ็มก็เข้าแล้ว
โอเค ไม่มีใครมาคุยกับเราเลยงั้นไว้
แต่เขายังไม่ไปกันเลยนะ
แต่เออยังไม่มีใครไปกันเลยอ่ะ
เพิ่มขึ้นด้วย
คุณเชอคนจริงอ่ะ <laughs> งุ้ยเขิน
อุ้ยเขิน
เขาไม่ไปแต่เขาก็ไม่คุยหรือว่าเขาพิมพ์มันไม่ได้
ไม่เขาอยาก
ถ่ายแค่สองตัว
เขาอยาก
เขานั่งจ้อง
เขาอยากดูเออเขานินทาเราอยู่ในทวิตเรารู้
เราก็จะไปส่องแท็ก
ใช่
เรารู้ว่าคุณนินทาเราอยู่ในนั้น
ซาร่าแล้วอะไรอีกอะแชปแชปปากก็มีเดี๋ยวแชปแชปแชป
เราจะไปส่อง
ไปซื้อเที่ยว
เสือโค้ช
เขาบอกว่าพิมพ์ยาก
โหจริงจังเวอร์
พิมพ์ยาก
อ๋อโอเคงั้นก็ดูอย่างเดียว
อ่าช่วยดูอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วก็ ประมาณนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนี่จะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ยี่สิบนาทีแล้วด้วย
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บาย
ไว้มาคุยกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
บายบายค่ะเชเนส
อะไรนะ ปุ๊ บ๊ายบาย
ออกข้างใน